คือตะแลงแกงเดิม เป็นที่ตัดหัวนักโทษตรงนี้แหละกลางเมืองเลย นะกลางเมืองเลยส่วน คือตะแลงแกงเดิม เป็นที่ตัดหัวนักโทษตรงนี้แหละกลางเมืองเลย
ลาน ลานประหาร
นะกลางเมืองเลยส่วนด้านหลังผมไปเนี่ยคือคุก คุกอยู่กลางเมืองเหมือนกัน นะเป็นคุกสำหรับมหันตโทษ นะ ส่วนคุ้มขุนแผนคือตรงนั้นเป็นจวนผู้ว่า ซึ่งรื้อมาจากที่อื่นก็มาเป็นจวนผู้ว่าแต่ให้ชื่อว่าคุ้มขุนแผนเนื่องจากนายปรีดีพนมยงค์เนี่ย อินกับ เรื่องขุนช้างขุนแผนมาก เชื่อว่าขุนขุนแผนเคยติดคุกที่นี่ แล้วนางมันทองเคยตัดถูกตัดหัวที่นี่
อืม
จริงไม่จริงไม่รู้ แต่บริเวณแล้ววัดนี้คือวัดเกต เราอย่าไปสนใจศิลปะเพราะว่า ไม่เหมือนเดิมเลย ไม่รู้เป็นศิลปะอะไรถูก ถูกบูรณะขึ้นมากลายเป็นเฮ้ย
เขาตั้งลาน
ฮาวคำทำไมเป็นอย่างนี้
ลาน
ตามประวัติอยู่บริเวณหน้าคุกเนี่ยจะเป็นหอกอง ผมอนุมานว่าคงเป็นบริเวณเนี้ย หัวโค้งเนี่ย
กองเหนียว
กองหอกองสมัยโบราณสมัยอยุธยา สูงหนึ่งเส้นสิบวา กี่เมตรครับ หนึ่งเส้นสิบวา ถ้าเป็นวาก็คือสามสิบวานั่นแหละ หนึ่งเส้นมียี่สิบวาหนึ่งวามีสองสองเมตรสูงหกสิบเมตรครับ สูงมาก เพราะว่าชั้นบนสุดเนี่ยจะต้องมองเห็นทั้งเมือง มันจะมีสามชั้นเหมือนที่หลังวัดโพนั่นแหละ หน้าวัดโพสินะฮะ สามชั้น ใครจำได้บ้าง มีกองอะไรบ้าง ชั้นบนสุด
มหาฤกษ์
ชั้นบนสุด
ไพลีพินาศ
อันนี้คือกรุงเทพ
มหาฤกษ์
อันนี้คือกรุงเทพ
มหาฤกษ์ข้างบน
อันข้างบนเนี่ยพระมหาโรค ตรงกลางสารตีเวลาข้าศึกประชิดเมือง ตรงกลางเนี่ยตีตอนไฟไหม้ เรียกว่าพระมหาระนะระงับดับเพลิง พระมหาระงับดับเพลิง ชั้นล่างนี่คือพระทิวาราตรี
บอกเวลา
พระทิวาราตรีนี่คือตีตอนย่ำรุ่งกับย่ำค่ำ เพื่อเปิดประตูเมืองกับปิดประตูเมือง นะฮะส่วนการตี ตีบอกไฟไหม้เนี่ยถ้าอยู่นอกเมืองจะตีเป็นลา หมายถึงว่าเป็นเป็นชุดๆไม่ได้ตีตลอด ถ้าไฟไหม้ในเมืองกรุงศรีอยุธยาไฟไหม้บ่อยมาก ไฟไหม้บ่อยมากเพราะเป็นเครื่องไม้ เป็นเป็นไม้ไผ่เป็นอะไรเงี้ยมุงจาก จะตีตลอดเวลาจนกว่าไฟจะดับ แต่ในกรุงเทพ ในกรุงเทพ ก็จะมีสามเหมือนกันแต่สูงไม่เท่า ชื่อว่า
ไปพินาศ อัคคี
ไม่ใช่
อ๋อที่ว่าที่วาราตี เวลาอัคคีแล้วก็
ไฟไหม้
ไพ
ข้างบนพิธีหลวงข้างล่างเป็นเวลาไฟไหม้ ชั้นกลางไฟไหม้ข้างล่างเวลา
นอข้างล่างสุดเนี่ยเวลา ตรงกลางเนี่ย ไฟไหม้บนสุดเนี่ยเมื่อมีศัตรูศึกข้าศึกประชิดเมือง
ข้าศึกศัตรูอ๋อ
ชื่อของกลองสามใบเถาเนี่ยมาจากคำว่าสามใบเถาเนี่ยคือ ตอนนี้อยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สองสอง สองอันแรกเนี่ยกองใหญ่สุดเนี่ยแตกละคือตีบ่อย นะกองตรงกลางก็แตกเหมือนกันแต่ข้างบนนี้ไม่ไม่ไม่โตก้าเลยคือไม่ถูกโตก้าเลยเพราะไม่เคยถูกไม่เคยได้ตีเลยก็ลงตอนหลังต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น นะ ชื่อว่า ข้างล่างก่อนคือ
ที่วาราตี
ไม่ใช่ไม่ใช่พระทิวะ
เวลากอง
พระ สุริพระสุริพระสุริพระสุริ พระย่ำพระสุรี ย่ำพระสุรีศรี ย่ำพระสุรีศรีตรงกลางคืออัคคีพินาศข้างบนพิฆาตไพรีคือสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยคล้องจองกันแต่สมัยอยุธยาไม่คล้อง
ที่หน้าไพลีใช่ไหม
นะไม่คล้องจอง พินาศไพรี คือตรงตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นที่ที่สำคัญมาก เป็นที่ที่สำคัญมากแต่ว่าเราผ่านเราก็ไม่รู้หรอก มีมีป้ายอยู่อันนึงเราก็ไม่รู้หรอกมันป้ายอะไรนั่นคือเขาเขียนว่าตะแลงแกง ตะแลงแกง บริเวณนี้เป็นต้นไป สมัยก่อนเรียกว่า สมัยก่อนเรียกว่าหนองสโหน แต่หลังจากที่สร้าง วัดพระรามแล้ว เรียกว่าบึงพระราม บึงพระราม วัดพระรามใครสร้างครับ สุดยอด สุดยอดเป็นที่ถวายพระเพลิงพระเจ้าอู่ทอง นะฮะ ก็คือพระราเมศวร สร้างวัดนี้ขึ้นมา คือเป็นหนึ่งในวัด ที่มีแบบแผนของอยุธยาตอนต้น เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดู อยุธยาตอนต้นเนี่ยจะมีวิหาร พูดง่ายๆนะถ้าเราไปดูวัดมหาธาตุเห็นเลย วิหาร แล้วก็มี ระเบียงคด วิหารนี่จะล้ำเข้าไปในระเบียงคดสำหรับที่จะเดินเข้าไปได้ ข้างหลังของวิหารเนี่ยจะทับอยู่นะ แล้วก็จะมีเจดีย์ทรงปราง ข้างหลังจะเป็นโบสถ์ พระอุโบสถจะอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิหารหันไปทางทิศตะวันตก พระอุโบสถต้องเอาหันไปทางทิศตะวันออก พระอุโบสถต้องเป็นทิศตะวันตกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเขาให้ความสำคัญกับวิหาร แบบแผนโบราณจะเป็นแบบนี้เราไปเห็นวัดที่ไหนที่มีวิหาร ระเบียงคด แล้วก็ ปราง แล้วก็ข้างหลังเป็นโบสถ์ชัวอยุธยาตอนต้นเลียนแบบมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อาละโว แบบเดียวกัน ผมเรียกว่าเจดีย์ทรงปรางนะครับ ไม่ได้เรียกว่า ไม่ได้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนของเขมรเขมรจะเป็นปราสาท นะฮะเวลาเราเรียกของเขมรเราจะเรียกปราสาท แต่พอเป็นของพุทธปั๊บจะเป็นเจดีย์ทรงปราง เจดีย์ทรงปรางเนี่ย จะจำลอง สวรรค์แต่แค่หกชั้น แค่หกชั้น ผมเคยได้รับ information นี้แล้วผมมีความรู้สึกมันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอมันมันดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ จนกระทั่งผมไป วัดพุทธไทยสวรรค์ ขึ้นไปพิสูจน์เลย บริเวณชั้นที่มีซุ้มจรนำเนี่ย ปรางนี่จะมีซุ้มจรนำนะฮะ ตรงนั้นคือดาวดึงส์ ทำไมถึงเรียกว่าดาวดึงส์ เพราะว่าหลังจากดาวดึงส์ไปคุณจะคุณจะเห็นเป็นอาร์โก สี่ชั้น เพราะฉะนั้นชั้นดาวดึงส์นี้อยู่ชั้นที่สองมันจะมีหกชั้นถูกต้องไหมครับ มีบันไดลงมาเชื่อมกับมนุษย์ สิ่งที่ confirm ว่าเป็นดาวดึงส์คือ เจดีย์จุฬามณี ใครเคยได้ยินบ้างครับ เจดีย์จุฬามณีพระเกศแก้วจุฬามณี ในสมัยพุทธกาล ตอนที่พระองค์ทรง ผู้แน่ตัดพระเกศาของพระองค์ก็มีการเสี่ยงทายก็มีการเสี่ยง โยนขึ้นไปบนอากาศหากว่าจะได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พระเกศของพระองค์เนี่ยไม่หล่นพื้น พระสักกะเทวราชซึ่งของที่ผู้ผู้ดูแลสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย รู้ข่าวก็เลยเอาพานทองมารับ แล้วเอาเอาไปประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์จุฬามณีนั่นทำให้ทำให้เรียกทำให้เรียกว่า เจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณี เห็นทางเหนือไหมฮะที่ที่บอลลูนน่ะ ส่งขึ้นเป็นพุทธบูชาผมว่าพุทธบูชาไงพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว อ๋อพระพุทธเจ้าอยู่ เจดีย์จุฬามณีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วมีอีกครั้งหนึ่งตอนที่พระองค์ดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานที่แคว้นมัลละเป็นเมืองเล็กๆกุสินารา พอหลังจากถวายพระเพลิงเสร็จ เจ้าเมืองก็ กษัตริย์มัลละก็จะพยายามจะเก็บไว้คนเดียวแต่ไม่ได้เพราะว่ากษัตริย์อื่นมาเต็มไปหมดคือขอแบ่ง ขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ก็จะลบแล้ว บังเอิญมีพราหมณ์คนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก โทนพราหมณ์ ก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราเป็นพุทธมามกะเป็นชาวพุทธ เราเราต้องอยู่รักความสงบเพราะพระองค์ก็คงไม่ happy กับที่ว่าเรามาจะทำความสงครามกัน ก็เลยจัดการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน สิบแต่ละแต่ละส่วนคือสิบหกทนาน หนึ่งทนานเท่ากับหนึ่งลิตร โอ้โหเยอะมากนะฮะ ได้สิบหกทนานคนละสิบหกทนานบังเอิญโทนพานเนี่ยจิก พระเขี้ยวแก้วพระเขี้ยวด้านขวาเนี่ยจิกไว้ครับ เก็บไว้ที่ ผ้ามวยผม ท้าวสักกะเทวราชบอกเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้จะเอาไปเก็บไว้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ไม่ถูก ก็เลยมาขโมย พระเขี้ยวแก้ว ก็คือเขี้ยวด้านขวา นะ ใครอยากรู้ภาษาสเปน เขี้ยวเนี่ยไม่ใช่ colmillo นะครับภาษาเทคนิคทันตแพทย์เลยคือ อ่า เดี๋ยวผมหาให้เพราะว่ามันจำไม่ได้ คือผมจะต้องหาผมจะต้องจำชื่อของนีโน่ อ่า ไม่อะไรโนโน่สักอย่างนะ canino
กานิโน
canino derecho canino derecho de de Buda canino คือเป็นเป็นศัพท์ทันตแพทย์เลยนะเขาบอก canino derecho นี่รู้เลยเขี้ยวของขวาของพระพุทธเจ้า ก็ ขโมยก็คือการขโมยของที่ขโมยมานะฮะ เอาไปเก็บไว้ที่เจดีย์จุฬามณีเพราะฉะนั้นจะมีสองสิ่ง บางตำราบอกมีสามสิ่งมีผ้าโพกผมด้วย นะพระเกศแก้ว พระเขี้ยวแก้ว ไปบรรจุที่เจดีย์จุฬามณีทำให้ เวลาเราสร้างวัดสร้างเจดีย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเจดีย์จุฬามณี พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระพุทธเจ้าอยู่ในเจดีย์จุฬามณีนี่แหละเรากราบไหว้บูชาได้ ผมไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นไปดูโอ้ บิงโกจบ คำอธิบายที่บอกว่าสวรรค์หกชั้น แล้วตรงซุ้มจรนำนั้นน่ะคือที่อยู่ของพระพุทธเจ้าคือเจดีย์จุฬามณี confirm เพราะเป็นเจดีย์จริงๆอยู่ในนั้นจริงๆคือเราเลย confirm ว่าที่ผมบอกว่าเฮ้ยมีความสุขมากเพราะว่าตรงนี้ผมมีดูรามันใช่เหรอ เพราะว่าอะไรเพราะสวรรค์หกชั้นเนี่ยมันกามภูมินะ กามภูมิแสดงว่ายังมีโลภโกรธหลงอยู่ นะกามภูมิ ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อบายภูมิสี่นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานมนุษย์ แล้วก็หกชั้นเป็นเทวดานะสวรรค์หกชั้น แล้วก็รูปภูมิมีสิบหกชั้นอรูปภูมิมีสี่ชั้น รูปภูมินี้ยังมีตัวตนแต่อรูปภูมิมีแต่จิต ไม่มีตัวตนละ หรืออรูปภพบางคนเขาก็เรียกอรูปภพ เพราะฉะนั้น cosmología ของ budista ของ budismo เนี่ย tri anhelante ผมหาศัพท์ไม่ได้ผมก็เลย invent ของผมขึ้นมานะ tri tres o tri anhelante นะคือภูมินะก็มีอ่า อ่า anhelante อ่าไม่ใช่ ผมขอคิดนิดนึงเพราะตอนนี้ผมตื้อสมองตื้อเดี๋ยวผมก็จะให้สเปนด้วยเพราะผมหาไว้นานแล้ว เรื่องกามภูมิ รูปประภูมิอรูปประภูมิคือผมหาไว้หมดแล้วแล้วผมผมให้บล็อกของผมไปดีกว่าจะได้เข้าไปหาเพราะผมรวบรวมไว้หมดแล้วนะฮะ โอเคหลังจากนี้เราจะ ไปวัด เราเหนื่อยกันหรือยังไปเอาให้เอาให้จบก่อนค่อยค่อยเขาว่ากันเนาะ เราจะไป ป้อมประตูข้าวเปลือก ที่ที่ว่ากันว่า ตอนคราวเสียกรุงครั้งที่สองมีคนเสียชีวิตมอนต้น คนเสียชีวิตกองกันไปลงทึกแล้วเหม็นแบบซากศพเต็มไปหมด บริเวณนั้นเราจะไปดูกันตอนที่ผมมาเนี่ย ผมคนเดียวถ่ายรูปโคตรกลัวเลยคือบรรยากาศวังเวงมากบริเวณ นั่งรถครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย